ยังไงนะครับ กรรมการ อันนี้เป็นการตีลูกโทษ วัดกันเป็นที่หนึ่งที่สองในสายครับ ตียังไงนะครับตีกรรมการ ตีคนเดียวเหรอครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเค
ถ้าสมมติเสมอกันปุ๊บเอาใครก็ได้มาเตะ
อ่าก็คือ
เราจะเปลี่ยนใครก็ได้ จะเอาถ้าสมมติโกลเด้นโกถ้าสามคนเสมอกันคือสามสาม
อ๋อ ครับ
ลูกที่สี่คือ เราจะเอาใครมาเตะก็ได้ ถ้าสมมติเสมอกันอีกเราคนเดิมเตะก็ได้หรือเราจะเปลี่ยนคนก็ได้ครับ
อ๋อครับผม ครับ นี่เป็นกติกาของรายการแชมป์ ผ้าม่านคัพ Season ห้าครับ สายนี้ครับ แต้มเท่ากันครับหกแต้มแล้วก็ลูกได้เสียบวกที่สามลูกเท่ากันครับกรรมการกติกาก็คือว่าต้องมาวัดกันที่จุดโทษครับว่า ใครจะเข้าไปเป็นที่หนึ่งหรือที่สองในสายครับ ขออนุญาตกรรมการครับเข้ามาในสนามครับเพื่อเก็บภาพ
ต้องดวลจุดโทษนะครับ
นะครับจุดโทษนะครับ
สามคนแรกครับ
สามคนแรกครับ
ถ้าเตะเข้าไปแล้วยังเสมอกันอยู่ คนที่สี่ใครก็ได้ครับ
ลูกแรกครับโอ้ต้องบอกว่า เป็น
Golden Goal ครับคนที่ห้าใครก็ได้ครับเลือกมาเลยครับ Golden Goal ครับไปเรื่อยๆครับ
playmaker เลยครับของทีม วัดโพซิตี้ครับคนนี้ครับ
แต่ยังไม่มีผู้ชนะครับ แต่สามคนแรกต้องอยู่สามคนนะครับ
คนที่หนึ่งนะครับของวัดโพซิตี้นะครับ เข้าไปแล้วครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ คนต่อไปครับ คนที่หนึ่งของอนุบาลชัยภูมิครับน้องไอเฟลครับ พิชยสันอาจประจันครับ หนึ่งเท่ากันครับ คนต่อไปของวัดโพซิตี้ครับ หมายเลขสิบห้าครับ โอเคครับ ขึ้นนำสองหนึ่งครับ คนต่อไปของ ศิษย์ครูชัชชมรมฟุตบอลโรงเรียนอนุบาลชัยภูมิครับ หมายเลขเก้าพงศพัฒน์ จันทาทิพย์ครับเจ้า ต้นกล้าปาปิยองครับ ตีเสมอเป็นสองสองครับ คนที่สามครับของ วัดโพซิตี้ครับหมายเลขสองครับ ยิงเพื่อขึ้นนำครับ โอ้โหตรงนี้ครับนิ่งมากครับ คนที่สามครับ ของอนุบาลชัยภูมิครับ หมายเลขห้าครับ ภัทรดนัยป้องขันครับ ตีเสมอสามสามครับ ต่อไป sudden death ครับใครก็ได้นะครับมายิงนะครับคนเดิมคนเก่ายิงได้หมดนะครับ นะครับกติกาครับกติกา ของเอสเซ่ฟุตบอลคลับ สนามหญ้าเทียมของอำเภอภูเขียวครับคนที่ สี่ครับ อือหือ มุมเน้นๆเลยครับ ขึ้นนำสี่สามครับสำหรับวัดโพซิตี้ครับ
คนที่สี่ใครก็ได้ครับ คนเดิมก็ยิงสิบลูกก็ได้ครับคนที่สี่ขึ้นไปครับ
อือหือ ผู้รักษาประตูไปถูกทางครับ เสมอกันที่สี่ประตูต่อสี่ครับ คนที่ห้าครับ ใช้ นักเตะคนเดิมได้นะครับตั้งแต่คนที่สี่เป็นต้นไปครับกติกาของแชมป์ผ้าม่านคัพ Season ห้าครับ อือหือนี่เดี๋ยวเราต้องบอกว่ามันใกล้ครับ มันใกล้ครับ ผู้รักษาประตูแม่ เอาละครับ คนที่ห้าครับ ไอเฟลครับ ของศิษย์ครูชัช ชมรมฟุตบอลอนุบาลชัยภูมิครับ โอเคครับตีเสมอได้ครับ ห้าประตูต่อห้าครับอันนี้ ลูกประตูได้เสียเท่ากันครับสายนี้ครับ ต้องวัดกันเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองในสายเพื่อจะเล่นในรอบแปดในวันจันทร์นี้ครับ เข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ครับ โอ้โหชนคานแล้วครับ ชนคานแล้วครับ เอาครับ จะ จัดการได้หรือเปล่าครับ คนที่หก ของอนุบาลชัยภูมิครับ ใช้บริเวณคนเดิมครับภัทรดนัยป้องขันครับ เข้าก็คือ เป็นที่หนึ่งในสายครับ โอเคครับ อ่าก็เป็นนั้นว่าที่หนึ่งในสายครับ อนุบาลชัยภูมินะครับโอเคครับ
โอเคครับสรุปว่า
เข้ารอบกันทั้งคู่นะครับมิตรภาพผูกพันครับ
เป็นชมรมฟุตบอลอนุบาลชัยภูมิครับเป็นอันดับหนึ่งของสาย
นี่คือเยาวชนรุ่น สิบห้าปีครับโอ้โหสรีระนี่สุดยอดเลยครับ
B ครับ วัดโพซิตี้เป็นอันดับสองของสาย B ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ไม่ค้างคาใจครับเตะจุดโทษเลยครับไม่ต้องจับฉลาก